ไป
ไม่ไป ไม่กิน ไม่เที่ยว ไม่เอา
ไปหาแฟนใหม่ไหม
ไป
ทุกคนช่วยจูนด้วย มินมันเป็นอะไรไม่รู้ อาการเหมือนคนเบื่อโลกอะ่ะ ก็ไม่รู้ไม่รู้จะพูดยังไงอะ่ะ เดี๋ยวพาไปดูเลยแล้วกัน มินเขาอยากไปเที่ยวอ่ะพรุ่งนี้ไปเที่ยวกันไหม
ไม่
เขาอยากไปอ่ะ ถ้าไม่งั้นก็ไปหาอะไรกินข้างนอกกันไหมพรุ่งนี้เราไม่ได้
ไม่ไป
ไม่ได้ไปไหนด้วยกันมานานแล้วนะ
ไม่ไป
อยากได้เสื้อผ้าไหมพรุ่งนี้ไปดูเสื้อผ้ากันไหม
ไม่อยากได้
ไปหาอะไรกินเซเว่นได้หน้าบ้านอ่ะ
ไม่หิว
พรุ่งนี้ไปเดินเล่นกันไหมไปออกกำลังกายด้วย
ไม่อยากไป ขี้เกียจ
โอ้อยากไปอ่ะ หรือว่าจะไปไหนดีอ่ะไป
ไม่
ไป
ชวนได้ปองไปนู่นเราไม่ไป ขี้เกียจไป
อืม ของกินก็แล้วเสื้อผ้าก็แล้วเที่ยวก็แล้วไม่เอาอะไรเลย งั้นไปดีไหมเธอต้องชอบแน่ๆเลยไปดูรีบอลไหมเออไปดูรีบอลไหมเผื่อว่าอยากได้เพิ่ม
ไม่เอา เดี๋ยวสั่งเอา
เดี๋ยวสั่งเอา อืม ไปร้านเหล้าไหมไปแบบชิลๆอ่ะไปฟังเพลงก็ได้
ไม่ ไม่อยากเมา
ไม่อยากเมา ไปบ้านแม่ไหมไปหาอะไรกินไปหานั่งคุยกันจะได้แบบเออบรรยากาศชิลๆไปไหม
ไม่เอาอ่ะ เบื่อผัวใหม่แม่
เบื่อผัวไหมแม่อืม ถ้างั้นไปบ้านเขาไหมไปหานั่งกินเหล้ากับเพื่อนเขาที่บ้าน
ไม่เอา ขี้เกียจนั่งรถ
ขี้เกียจนั่งรถ อืม ถ้างั้นไป
ไม่ไป ไม่กิน ไม่เที่ยว ไม่เอา
ไปหาแฟน
ไม่ไป อยู่บ้าน
ไปหาแฟนใหม่ไหม
ไป ไป
อยู่บ้านนั่นแหละดีแล้วที่เธอพูดมาว่าเธออยากอยู่บ้านน่ะมันดีแล้วเพราะว่าเราไม่ค่อยว่าง โอเคไหม
ไปคนเดียวได้ โตแล้ว
อยู่บ้านนั่นแหละดีแล้ว จะเป็น introvert หรือเป็นอะไรอยู่บ้านน่ะดีแล้วไม่ต้องไปหาอะไรหรอกไม่ต้องไปขนขวายอะไรทั้งนั้นแหละอยู่บ้านอยากกินอะไรก็บอกเดี๋ยวไปซื้อมาให้แค่นั้นแหละ ไม่ต้องไปไหนทั้งนั้นอยู่บ้านอยากอยู่ก็อยู่ไปโอเคจบไม่ถามอะไรแล้ว อาการนี้แก้ไขยังไงได้บ้างเครื่องมันพังเหรอหรือระบบมันรวนต้องซ่อมไหม จูนก็ไม่รู้เหมือนกัน ใครรู้ช่วยบอกหน่อย